กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับในช่วง Site Perfect นะครับคุณผู้ชม อยู่ผมเช่นเคยเลยนะเต็กแสงจาก ทรีคอนเซปต์นั่นเองนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะมาที่หมู่บ้านพฤกษาวิวรังสิตนะครับคลองสองนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพาเปลี่ยน นิดนึงคือดูงานครัวกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมการออกแบบและต่อเติมห้อง laundry room หรือว่าห้องซักรีดนั่นเองนะโดยเปลี่ยนจากพื้นที่ว่างเปล่าด้านข้างบ้านเนี่ยให้กลายเป็นห้องซักรีดแบบเต็มรูปแบบเลยพร้อมกับลานอเนกประสงค์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วอยากจะชมกันว่าเป็นยังไงตามผมมาดูดีกว่านะครับมา มาคุณผู้ชมก่อนที่จะพาเข้าสู่ด้านในนะครับเดี๋ยวบอกคอนเซปต์ใหม่กันหน่อยนะครับว่าหลังนี้ได้ต่อเติมแล้วก็ทำในส่วนไหนบ้างนะครับหลักๆเลยตรงทางเยินที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับจะเป็นลานอเนกประสงค์บริเวณด้านข้างทั้งหมดนะครับปรับเปลี่ยนจากพื้นที่ว่างเปล่าให้มาดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยอาจจะดูว่ามันเป็นห้องบางท่านก็จะชอบเรียกว่าห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับแต่มันอยู่ที่ฟังก์ชันและก็จุดประสงค์การใช้งานอย่างหน้างานนี้นะครับเราได้ออกแบบให้เป็น laundry room หรือว่าห้องซักรีดนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นซักรีดแบบจริงๆเต็มรูปแบบเลยนะครับไม่มีการนำอุปกรณ์อื่นๆไมโครวงไมโครเวฟอะไรมาวางปนเปื้อนให้มันมั่วซั่วอย่างแน่นอนนะครับอันเนี้ยถูกจัดวางให้เป็นห้องซักรีดจริงจังเลยแต่เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในนะครับ มาชมด้านนอกกันก่อนนี่ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนในเรื่องของการออกแบบประตูของเรานะครับคือพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดเห็นไหมคุณผู้ชมพอที่จำกัดสถาปนิกก็ได้ออกแบบให้มันเป็นประตูบานสวิงแต่ใครยังมีภาพจำก่อนๆว่าบานสวิงเนี่ยอาจจะติดพวกเหล็กดัดมุ้งลวดได้ค่อนข้างยากนะครับอย่างอันเนี้ยไม่ยากเลยแล้วก็ดีไซน์ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนเพราะเราออกแบบใหม่ชิ้นต่อชิ้นทุกหน้างานอยู่แล้วนี่ด้านหน้านี้จะเป็นตัวเหล็กดัดนะครับที่เป็นชุดเดียวกันกับประตูไปเลยประตูก็จะเป็นบานสวิงแบบนี้คุณผู้ชมนี่ นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องรั่วซึมนะครับเพราะอย่างที่เห็นนี่มีลูกยางรอบด้านเลยคุณผู้ชมดู นะมีลูกยางเอาไว้กันน้ำซึมได้รอบด้านเลยที่สำคัญ ประตูสวิงแบบเนี้ยมันเปิดทิ้งแล้วยุงเยิงอาจจะเข้า แล้วอากาศก็ไม่ถ่ายเทด้วยใช่ไหม ไม่ต้องกลัว นี่ ดูผมเปิดโชว์ให้ดูนะ นี่สามารถเปิดรับลมให้อากาศมันโฟได้เลยคุณผู้ชม ไม่ต้องกลัวอบอ้าว และที่สำคัญไม่ต้องเปิดประตูทิ้งไว้ ให้สัตว์อะไรต่างๆ มันเข้าไปได้อย่างแน่นอน สามารถเปิดปิดได้เลย นี่ แล้วก็ล็อกได้อย่างนี้ เห็นไหมครับ ปลอดภัยอย่างแน่นอน ไม่ต้องกลัวในเรื่องขโมยขโจรเข้าบ้านเลยนะครับ มามาดูด้านในดีกว่าคุณผู้ชม เข้ามาด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเท้าความกันหน่อยเผื่อใครยังจำไม่ได้ว่าช่วง Site Perfect มันจะเป็นประมาณไหน Site Perfect เนี่ยผมจะไม่ค่อยเจาะจงพวกสเปคแต่ละส่วนแต่ละส่วนสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นหน้างานนี้ใช้เสาเข็มอะไรนะสเปคของโครงหลังคาสเปคของอะไรต่างๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดถึงละกัน เพราะว่าการพูดสเปคเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง Site Walk กับ Tech Sank นะครับ Site Perfect ผมจะพาชมฟังก์ชันการใช้งาน การจัดสรร space ต่างๆนะครับแล้วก็งานดีไซน์เป็นหลักความสวยงามเป็นหลักนั่นเองนะครับพออย่างหน้างานเนี้ยในเรื่องของงานเสาเข็มงานฐานรากเราจัดเต็มกันอยู่แล้ว อันนั้นไม่ต้องไปพูดถึง เพราะว่างานเสาเข็มหรืองานฐานรากเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดในงานก่อสร้างหรืองานต่อเติมนะคุณผู้ชม อย่าไปขี้เหนียวกับงานส่วนนี้นะครับผมพูดจริงๆเลย อย่าไปขี้เหนียวกับมันลงทุนได้ลงทุนไปเลยนะครับมันจะได้เจ็บและจบทีเดียวอ่ะว่ากันมาเยอะเรามาดูงานดีไซน์มาดูองค์ประกอบต่างๆ ของห้อง laundry room หรือห้องซักล้างหรือซักรีดกันก่อนนะครับมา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 ด้านนี้ต้องต้องเท้าความอย่างนี้จะได้ง่ายดายนะครับ ถือว่าหลังเนี้ยลูกค้าของเราไอเดียค่อนข้างดีพอสมควรนะครับไอเดียดียังไงรู้ไหมคุณผู้ชม โดยปกติเนี่ยทาวน์โฮมจะหลังมุมหรือหลังกลางก็แล้วแต่ โดยส่วนใหญ่มักจะออกแบบและต่อเติมเนี่ยให้ครัวและซักล้างอยู่ด้วยกันภายในหลังบ้านเท่านั้นถูกไหมคุณผู้ชม แต่หลังนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ หลังนี้เนี่ยเดิมมีครัวอยู่แล้วนะครับก่อปิดทึบแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีประตูออกสู่โซนข้างบ้าน แต่ทีนี้ลูกค้าเริ่มอยากจะได้ห้องซักรีดหรือซักล้างแล้วนะครับแต่ไม่อยากให้มันไปปน space มันไปปนกับครัว ก็เลยได้ไอเดีย เพิ่มเติม space ยื่นตรงนี้ออกมานะครับเพื่อให้มันเป็นห้องซักรีดหรือห้องซักล้างซะ โดยได้ทำการรื้อประตูตรงนี้ออกไป แล้วก็ต่อเติมเพิ่มออกมา และก็ทำเป็นช่องเปิดตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อให้มันเป็นทางเดินเชื่อมระหว่างครัวมาสู่ห้องซักล้างได้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกตรงนะใครมีทาวน์โฮมหลังมุมนะครับ เอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลย แนะนำอย่างยิ่งเลยคุณผู้ชมนะครับ อยากให้ดูองค์ประกอบต่างๆในห้องนะ งานก่องานฉาบ งานโครงสร้างอะไรต่างๆ เราทำครบถ้วนทุกอย่างที่งานก่อสร้างหรือต่อเติมมันควรจะมีนะครับ มาตรฐานเนี่ยตรงตามวิศวกรรมอย่างแน่นอนทุกอย่างอ้างอิงตามหลักวิศวกรรมเป๊ะๆนะคุณผู้ชม อิฐที่ใช้เนี่ยอย่างห้องจำพวกนี้นะครับ เราจะใช้เป็นอิฐมวลเบาทั้งหมดเลย ก็ตามยุคตามสมัย นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตามงบประมาณของลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าใครบอกว่าอิฐมวลเบาไม่ทนไม่แข็งแรงผมเถียงขาดใจเลยลองไปดูงานวิจัยกันได้มีหลายแหล่งอ้างอิงให้ได้ศึกษากันเลยนะครับว่าปัจจุบันนี้อิฐมวลเบาเนี่ยเขาพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วนะครับฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลเป็นวัสดุทางเลือกที่ดีเลยคุณผู้ชมนะครับมาถึงในองค์ประกอบในส่วนที่ห้องซักรีดหรือห้องซักล้างมันควรต้องมีก็จำพวกนี้ พวกเครื่องซักผ้า อะไรต่างๆบางท่านมีหนึ่งเครื่องมีสองเครื่องมีสามเครื่องแจ้งเราได้นะครับอย่างเช่นหน้างานนี้ลูกค้ามีหนึ่งเครื่องแต่เราไม่ได้ต่อไว้ให้จุดเดียวครับเรามีการต่อไว้สองจุดแบบนี้นะโดยต่อน้ำดีไว้เป็นสามทางแบบนี้นะครับมีวาล์วปิดเปิดแยกทิศทางแบบชัดเจนน้ำทิ้งเราก็ต่อไว้รอเลยสองจุดเผื่อว่าลูกค้าจะเพิ่มเติมเครื่องซักผ้าหรือเครื่องอบผ้าได้ในอนาคตนะครับจะได้ไม่ต้องมาแยกพื้นเพื่อเพิ่มลายท่อกันทีหลังให้มันปวดหัวนะครับทำไปเลยและจบทีเดียวและที่สำคัญ ช่องเปิดหรือช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งบานเล็กๆเลยคุณผู้ชมนะครับ เออบานฟิกขออภัยคุณผู้ชมหน้าตามันคล้ายกันนะอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างต้องขออภัยอันนี้เป็นบานฟิกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นบานเปิดเนี่ยมันอาจจะไปติดในเรื่องของข้อกฎหมายเนาะข้อกฎหมายที่ต้องเว้นในทุกๆช่องเปิดหรือหน้าต่างเนี่ยที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับต้องเว้นเมตรยี่ถึงสองเมตรกันเลยนะครับแต่เขาก็มีข้อยกเว้นอยู่ในกรณีที่มันเป็นช่องแสงนะครับที่ติดขึ้นไปสูงหน่อยให้มันพ้นจากระยะสายตาหรือระดับสายตาเนี่ยสามารถทำได้นะคุณผู้ชมแต่ขนาดใหญ่ๆมากนะถ้าขนาดใหญ่เกินไปเนี่ยผิดในเรื่องข้อกฎหมายทันทีนะครับโดยสถาปนิกได้ออกแบบไว้ให้ถึงสามช่องคุณผู้ชม ทำไมต้องมีช่องแสงที่ผนังคุณผู้ชมลองทายกันเล่นๆดู ไม่มีช่องแสง ที่หลังคาหรือฝ้าฉาบเรียบเลยเห็นไหมครับอ่าลูกค้าไม่ชอบไม่ไม่ไม่ชอบ การดีไซน์แบบนั้นแต่อยากจะได้แสงเข้ามาทีนี้สถาปนิกก็มาตีโจทย์กันแล้วนะครับสามารถทำช่องแสงที่ผนังก่อได้นี่อ่าลูกค้าโอเคลูกค้าชื่นชอบก็เลยจัดการให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมส่วนในเรื่องของฝ้าเพดานก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบทั่วไปที่เราทำทำกันอยู่เป็นประจำเลยโดยปกติฝ้าฉาบเรียบเราก็จะใส่ไฟส่องสว่างไว้ให้ด้วยแต่พอเป็นฝ้าฉาบเรียบไฟส่องสว่างของเราก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบฝังฝ้าเช่นนี้นะครับสามารถเลือกเลือกสีได้เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมจะสี warm white ที่ออกเหลืองๆโทนเหลืองๆเพื่อต้องการคุมธีมคุมโทนอันนั้นก็สวยไปอีกแบบนะครับหรือจะรับเป็นแสงสีขาวหรือ daylight แบบนี้ ก็ได้ครับแล้วแต่ตามชอบแต่ถ้าให้แนะนำนะ ในห้องที่มันเป็นห้อง laundry room ห้องซักรีดหรือซักล้างเนี่ย มันต้องใช้ค่าความสว่างที่เยอะสักหน่อยนะครับเพราะเรารีดผ้าเนี่ยถ้ามันสลัวสลัวเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยว่าผ้าเราเรียบไม่เรียบนะก็เลยแนะนำลูกค้าเป็น daylight แบบแสงสีขาวไปเลยสว่างสะใจเลยสามดวงก็เพียงพอแล้วครับคุณผู้ชมพอพูดถึงฝ้าก็ต้องไปพูดถึงวัสดุมุงหลังคากันต่อคุณผู้ชม วัสดุมุงหลังคาหลังนี้นะครับลูกค้าเลือกรับเป็นเมทัลชีทฉนวน พี อี นะครับแล้วก็อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่ง การที่เราจะทำฝ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัสดุ พี ยู หรือ พี อี นะครับ การที่เรามีห้องหนึ่งห้องออกแบบห้องหนึ่งห้องเนี่ยจริงๆอ่ะมันควรจะจบงานด้วยการทำฝ้าฉาบเรียบนะครับ จะฝ้า drop ฝ้าหรือฝ้าฉาบเรียบอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นไปได้อยากจะแนะนำทำฝ้าดีกว่าคุณผู้ชม มันช่วยได้ทั้งเรื่องการป้องกันความร้อนได้อีกชั้นหนึ่งอีกนะ ช่วยในเรื่องของการซับเสียงที่ดีอีกอย่างหนึ่งอีกนะครับ และที่สำคัญนะ มันทำให้ห้องของท่านเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเรียบร้อยมากๆเลยนะครับ เราจะไม่แนะนำให้มันเป็นโชว์โครงนะ กรณีที่เป็นห้อง แต่ถ้าใครอิงดีไซน์เนาะอิงไลฟ์สไตล์ การเป็น loft การเป็นวินเทจ อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ อยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละคน แต่ถ้าต้องการความเรียบร้อย ความเนียบ ความหรู ความดูดีเนี่ย แนะนำมีฝ้าจะดีกว่านะครับ ถัดลงมา อาจจะเห็นได้ว่าผนังเนี่ยมันไม่ได้เป็นการปูกระเบื้องผนังแบบทุกๆคลิปที่ผมเคยพาไปชม อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการฉาบนะครับ ฉาบและ skim แต่งผิวแล้วก็ทาสีจบงานนะคุณผู้ชม จุดประสงค์ที่เราไม่ได้ปูกระเบื้องผนังเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกห้องนี้มันเป็น laundry room หรือว่าห้องซักรีดซักล้างนะคุณผู้ชม ฉะนั้นมันอาจจะไม่มีความจำเป็นใดนะครับ ที่มันจะมีคราบมันหรือสิ่งสกปรกเนี่ยไปเปื้อนไปเปิดที่ผนังกันได้นะครับ ฉะนั้นจบงานด้วยการฉาบก็เพียงพอแล้ว ช่วยประหยัดต้นทุนประหยัดงบประมาณของเราไปได้อีกหนึ่งขั้นนะครับ ทีนี้มาว่าถึงงานกระเบื้องของเรากันบ้างนะครับ กระเบื้องเนี่ยจริงๆในเรื่องของลวดลายและและและผิวสัมผัสของเขาเนี่ยนะครับลูกค้ามีจุดประสงค์มีความตั้งใจอยู่นะคุณผู้ชม เป็นลวดลายเดียวกัน เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นซีรีส์เดียวกันของกระเบื้อง รุ่นเดียวกันกับอะไร นี่คุณผู้ชมดูตรงนี้ รุ่นเดียวกันกับห้องครัวคุณผู้ชม ลูกค้าต้องการอย่างนี้เลยครับ ต้องการให้ใช้ลายและโทนสีเดียวกันกับครัวเดิมที่ลูกค้าเคยต่อเติมไปไว้ จุดประสงค์เพื่อว่าไม่อยากให้งานตรงเนี้ยมันดูโดดเกิน มันดูแล้วมันดูโดดว่าตรงเนี้ยเพิ่งต่อเติมไปใหม่ ไม่ได้เข้ากับห้องครัวเลย เราก็เลยคุม mood นะครับ คุมธีมไปเลย ให้มันเป็นลวดลายเดียวกันล้อกันไป ก็เลยดูเนียนตาดูเหมือนว่าห้องนี้มันเกิดมาพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชม แท้งเก็บน้ำหรือปั๊มปั๊มเนี่ยปั๊มเพิ่มแรงดันของน้ำในตัวบ้านเนี่ยนะครับ โดยปกติ pattern ของบริษัทเรานะครับ เราจะมีการติดตั้งแท้งและปั๊ม โดยเดินลายท่อใหม่ให้มันถูกต้องตามไดอะแกรมทั้งหมดและสวยงามให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่นี่นี่มาดูสวยขนาดไหนก็คือนี่ครับ จุดไหนควรต้องใส่วาล์วอะไร จุดไหนควรต้องมีเช็ควาล์วเราจัดการให้ท่านได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มันอยู่ในรายละเอียดของบริษัทอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่ option เสริมหรือต้องไปเก็บเงินเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้เราจัดการให้อยู่แล้วมันเป็นความรับผิดชอบของเราอ่านะครับ มาไปดูด้านนอกกันต่อนะคุณผู้ชมว่าลานอเนกประสงค์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงได้บ้างกับ space ของทาวน์เฮาส์หลังมุมแบบนี้นะครับมาครับ ทีนี้เรามาดูด้านนอกกันต่อนะครับ ซึ่งด้านนอกเนี่ยเราได้ออกแบบและต่อเติมไปเป็นลานอเนกประสงค์แบบสวยงามเลยคุณผู้ชม ซึ่งบอกอย่างนี้เดิมทีบริเวณนี้นะครับมันเป็นลานดินทั้งหมดเลย เป็นพื้นที่สีเขียวแหละว่าง่ายๆ ทีนี้ลูกค้าบอกไม่เอาแล้วเบื่อนะครับเบื่อขี้เกียจดูแล เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยมันเฉอะแฉะเปื้อนไปหมดคุณผู้ชม พื้นที่สีเขียวลูกค้ามีเยอะพอสมควรแล้วนะครับนั่นก็คือในเรื่องของต้นไม้ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นการปรับเทพื้นและปูกระเบื้อง เพื่อให้มันเรียบร้อยและได้ใช้ประโยชน์จริงๆกับพื้นที่บริเวณนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นฐานรากเดียวกันกับห้อง laundry room เลยนะคุณผู้ชม แต่เพิ่มเติมก็คือเทพื้นเข้าไปนะครับลดระดับของพื้นลงมาให้มันต่างจาก laundry room สักเล็กน้อย ซึ่งความต่างของระดับพื้นเนี่ยระหว่างพื้นตรงนี้กับห้อง laundry room เนี่ยอยู่ถึงสิบเซนเลยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ทำการปูกระเบื้องเล่นลวดลายเนี่ยคนละลวดลายกับห้อง laundry room อย่างชัดเจนเลยคุณผู้ชมดูนะครับเล่นลวดลายคนละลวดลายเลยเพราะว่าบริเวณนี้นะครับเจาะล้อลวดลายกระเบื้องมาจากโรงรถหน้าบ้านเลยนะแต่ผมอยากจะพาชม detail ตรงนี้นิดนึง นะครับเออผมผมชอบการการใส่ใจในเรื่องของ detail ของสถาปนิกเราอีกอย่างหนึ่งนะครับคือโดยปกติเนี่ยพอจบระยะของห้องเนี่ย ส่วนใหญ่เขาชอบตัดพื้นกุดไปเลยใช่ไหมคุณผู้ชมแต่อันนี้ไม่ครับมีตีนของพื้นยื่นออกมาหน่อยนะครับเพื่อที่ไม่ให้น้ำเนี่ย มันทะลุข้ามโซนได้จริงๆจังๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าแค่ drop พื้นแล้วจะช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องเพิ่มเพิ่มตีนพื้นออกมาหน่อยนึงนะครับอย่างเงี้ยจะป้องกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนนี้บ้างคุณผู้ชมดูโซนนี้กันบ้างนะครับ และที่สำคัญนะตอนเราเทเนี่ย ก็ยังมี detail ในเรื่องของการบล็อกแบบ นะครับหรือกั้นแบบตรงนี้บล็อกเพื่อที่ว่าอยากจะกั้นพื้นที่ของต้นไม้พวกนี้ไม่ให้มันเสียหายนะครับเพราะว่าต้นไม้ก็จะโตมาได้ขนาดนี้นะคุณผู้ชม เกิดเราไม่บล็อกไม่กั้นตอนเทปูนเนี่ยนะครับพวกปูนมันไปกัดรากเนี่ยตายทั้งแถบนะคุณผู้ชมฉะนั้นก็ทำการบล็อกให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการเทปูนที่สำคัญฝั่งนี้ฝั่งขวาเนี้ยที่มันติดกันกับพื้นโรงรถเดิมเนี่ยครับคุณผู้ชม ก็ได้มีการกั้นจอยด้วยกั้นจอยหรือบางท่านจะเรียกตัดจอยก็ได้คุณผู้ชมอันนี้ตัดจอยจริงๆนะไม่ใช่จอยทิปนะคุณผู้ชมนี่สังเกตยังไงว่าตัดไม่ตัดนะครับ นี่ครับเห็นตรงนี้ไหมนี่ครับเรามีการกั้นกั้นไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยเทพื้นแล้วก็จบงานด้วยยาแนวนะครับมันเลยดูเนียนเหมือนว่าไม่ได้ตัดจอยจริงๆตัดจอยทั้งแนวนะครับและที่สำคัญนะ สังเกตพื้นโรงรถก่อนมันมีการทำแนว slope เห็นไหมครับแต่พื้นบริเวณนี้เนี่ยไม่ได้มีการล้อมุม slope อิงไปกับโรงรถเห็นไหมคุณผู้ชมเทเป็นระดับระนาบเดียวกันเลยเพื่อที่ว่าอยากจะใช้ประโยชน์โซนเนี้ยไม่ต้องเอียงกระเทเล่เหมือนโรงรถนะครับซึ่งก็ดีมากๆไอเดียนี้นะครับขอชื่นชมเลยสวยงามและใช้ประโยชน์ได้จริงคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิป Site Perfect วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาจะมีประมาณนี้เลยสำหรับใครที่รับชมอยู่แล้ว มีบ้านทาวน์โฮมหลังมุมพอดี ชื่นชอบไอเดียแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่เราได้เลยที่ T Concept Development and Construction นะครับ เราดูแลงานด้านไหนให้ได้บ้าง ก็ดูแลให้ตั้งแต่งานออกแบบและดีไซน์เลยคุณผู้ชม แล้วก็เขียนแบบเพื่อยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะครับ หรือจะเป็นพวกงาน built-in ต่อเติม หรือ renovate ไปจนกระทั่งงานสร้างบ้านหรืออาคารขนาดย่อมนะครับ เราดูแลให้ท่านได้ครบวงจรจริงๆนะครับคุณผู้ชม ฝากไว้หน่อยครับ ฝากไว้สักนิดหนึ่ง T Concept ให้มากกว่าคำว่าต่อเติมครับ บ้านคือความฝัน ให้เราช่วยสานฝันให้กับคุณสิครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปด้วยประตูสวยๆบานนี้หน่อยนะ สวยจริงๆ ผมชอบดีไซน์ชอบ detail ของเขานะครับ อดไม่ได้เลยเดี๋ยวจะเอาไปทำที่บ้านบ้าง ปล่อยให้ลูกค้าเท่คนเดียวได้ไง มี taste อย่างคนเดียวได้ไงนะครับ ก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ